สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าครับเช้านี้ครับมาพบมาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกแดงๆครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกครับ ลูกวัยสี่เดือนครับพี่น้องครับ แม่ยังรอผสมอยู่ครับลูกวัยสี่เดือนแล้วครับ แม่ท้ายสูงร้อยสามสิบครับพี่น้องครับ แดงเป็นแดงครับงัวโคมนี่ครับนมซีเต้าครับ ลูกงามๆครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมียครับวัยสี่เดือนครับ พูนครับ ลำโตยาวๆครับแข้งขาดีๆครับ แม่สูงร้อยสามสิบครับพี่น้องครับเพศสีดำหมดทั้งสองครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ งัวสดแห้งครับเป็นงัวลูกแรกครับ ใครสนใจครับจะไปเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวเป็นตะเลี้ยงอีกหนึ่งโคมครับ บ่าวตึงเปิดไว้ครับสามหมื่นหกเท่านั้นครับพี่น้องครับ นอกจากนี้ยังส่งฟรีได้อีกร้อยกิโลครับพี่น้องครับสามหมื่นหกพันครับ น่าสนใจครับงัวโคมนี้ครับ โดนๆสิได้มาเทื่อหนึ่งครับเป็นงัวโคมแม่ลูกสดๆครับสามหมื่นหกครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงด่วนครับโคมนี้ครับ โอ้งามแห้งครับพี่น้องครับ ลูกก็สิหมื่นกว่าบาทแล้วครับนี่ครับไว้สี่เดือนครับ ลูกสาวครับ แม่เพิ่น อาจสิขึ้นแล้วก็ได้ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่กับงัวครับ เพิ่นทำงานอยู่ต่างจังหวัดให้ผู้เฒ่าเลี้ยงครับโคมนี้ครับ ผู้เฒ่าก็บ่ค่อยได้หัวซ่างัวครับพี่น้องครับเพิ่นกลับมาเพิ่นก็เลยขายครับ แม่ลำโตยาวครับเพศสีดำครับพ่วงหางดำครับแข้งขาประกันให้สิบห้ามือครับพี่น้องครับ โอ้ยเงาหางใหญ่ๆครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ พูนครับแม่ลำโตยาวๆครับสามหมื่นหกเท่านั้นครับพี่น้องครับ ส่งฟรีได้อีกร้อยโลครับโคมนี้ครับสนใจกะฝ่าวโทรหาบ่าวตึงนะครับเด้อ งัวอยู่บ้านนาหวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึงคือเก่าครับ กินหญ้ากินเฟื่องดีครับพี่น้องครับ เล็บงามครับกีบเล็บขอเท้างามครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ บือเรื่องมี่ครับพี่น้องครับ โอ้ลูกสาวงามแห้งครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแรกครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับแม่สูงร้อยสามสิบครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับสนใจก็โทรหาบ่าวตึงนะครับเด้องัวเป็นตะเลียงอีกหนึ่งโคมครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับพี่ป้านาอาครับมองหางัวเลี้ยงครับ งัวฮู้ฮู้ครับ ถึงเชื่องเลยครับแม่ลูกโคมนี่ครับ แม่เดี๋ยวเบาตึงเปลี่ยนเข้าให้ไหมครับ พึ่งลงรถมามังหันนี่ครับเข้าว่าในเปลี่ยนครับเดี๋ยวเบาตึงเปลี่ยนเข้าให้ครับพี่น้องครับ สามหมื่นหกครับก็เป็นพ่อสื่อครับโคมนี่ครับลูกก็ใหญ่แล้วครับ แม่ก็ล่อการผสมครับพี่น้องครับ สนใจทักหาหรือโทรหาบ่าวตึงก็ได้ครับแอดไลน์มากก็ได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับ โอ้แดงแห้งครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ น่าสนใจครับโคมนี่ครับ แม่ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยครับเพราะว่าลูกเพิ่นกะ อยากออกนมแล้วนะครับเบิ่งส่งครับ ลูกวัยสี่เดือนครับ ลำโตยาวๆครับสามหมื่นหกครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับเป็นตะเลี่ยงครับโคมนี่ครับเงาหางโค่นหางใหญ่ๆครับเพศสีดำๆครับ โค้งสร้างดีครับสวงบ่สุดบ่จมครับโคมนี่ครับ เบิงโค่นหางครับ แม่กับลูกครับโค่นหางครับ ใหญ่ครับเปเล็บเสบครับ งัวเป็นตะเลี่ยงอีกหนึ่งโคมครับพี่น้องครับน่าสนใจครับโคมนี้ครับ เอาไผเห็นแล้วครับสนใจโทรหาบ่าวตึงด่วนครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ครับบ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม